รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ตลอดระยะเวลา 5 ปีที่ทางชมรมผู้รับพระราชทานทุน มูลนิธิอนันทมหิดลดำเนินการแก้ปัญหาด้านสิ่งแวดล้อม เริ่มตั้งแต่ปัญหาฝุ่น PM 2.5 ปัญหาไฟป่า จนมาถึงปัญหาสิ่งแวดล้อมในหลากหลายด้าน โดยนำข้อมูลความรู้ของผู้รับพระราชทานทุน มูลนิธิอนันทมหิดล ในหลากหลายสาขาวิชา รวมกับข้อมูลความรู้จากหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาสังคม มาถ่ายทอดผ่านการลงมือปฏิบัติในกิจกรรม และแพลตฟอร์มสื่อต่างๆ เช่น รายการหนึ่งในพระราชดำริ Facebook ฝ่าฝุ่น และไลฟ์สดทางโซเชียลในชื่อปันปัญญา ซึ่งผลที่ได้จากการประชาสัมพันธ์นะคะทำให้สะท้อนถึงปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นในปัจจุบันได้เป็นอย่างดี ถือเป็นการกระตุ้นเตือนให้ทุกคนตระหนักถึงผลกระทบที่ได้รับ โดยเฉพาะภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้นบ่อยครั้งในหลายปีมานี้ เพราะฉะนั้นนะคะในปีใหม่ 2568 นี้ ทางชมรมผู้รับพระราชทานทุนมูลนิธิอนันทมหิดล จะมีโครงการเพิ่มเติมอะไรบ้าง ไปติดตามรับฟังจากดร.เจน ชานรงค์ประธานชมรมผู้รับพระราชทานทุน มูลนิธิอนันทมหิดลกันค่ะ
ก็ปีนี้ก็เป็นปี Amazing นะ เราทำงานเยอะมากเลย เอาเรื่องไฟป่าดีกว่า เพราะเราจับมา 5 ปีแล้ว ตั้งแต่ปี 2562 นะครับ ปีนี้ก็ครบ 5 ปีแล้ว เราเรียนรู้ในปีที่ 4 และ 5 เนี่ย คือปี 66 กับ 67 เนี่ยเยอะมากเลยนะครับ เรารู้ถึงต้นตอไฟแล้วว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วก็ปีนี้เป็นปีที่มีการ implement หรือการเอาข้อมูลต่างๆ ที่เราค้นพบเนี่ย ข้อเท็จจริงต่างๆเนี่ยเอาไปใช้ในการปฏิบัติ แล้วเราก็ค่อยๆประคับประคองการทำงานของราชการให้มันตรงกับข้อมูลที่มันเป็นจริงนะ หลายปีที่แล้วเราเคยคิดว่าสิ่งที่เราทำเนื่องจากเราเป็นคนตัวเล็กๆอยู่ในสังคมอย่างเงี้ยมันจะได้ใช้จริงเหรอแล้วมันจะได้รับการขับดันขับเคลื่อนให้มันไปถึง รัฐบาลจริงหรือเปล่าคำตอบคือจริงมันเริ่มจากปี 66 นะครับ ข้อมูลข้อเท็จจริงต่างๆเรื่องไฟป่าเนี่ยก็ถูกบรรจุไว้ในยุทธศาสตร์ของประชาชนในภาคเหนือแล้วเมื่อท่านนายกไปถึงเชียงใหม่เนี่ยประชาชนที่เขาได้รับข้อมูลกลุ่มนี้เขาก็เอายุทธศาสตร์ที่เขาเขียนเนี่ยใส่มือนายกเลยมันก็กลายเป็นนโยบายรัฐบาลตั้งแต่ปี 66 แล้ว พอมาถึง 67 เนี่ยก็ยิ่งเข้มข้นเข้าไปอีกก็คือ solution ต่างๆที่เราเคยทดลองในหมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยมันก็เริ่มใช้งานจริงแล้วยกตัวอย่างเช่นปีนี้เราชักชวนให้กอรมนเข้าไปตั้งกองกำลังในหมู่บ้านแล้วพูดคุยผูกมิตรกับชายชุดดำนะ ก็ได้ผลนะฮะเพราะว่ามันทำให้เราหยุดไฟไปได้เป็นเดือนเลยเพราะฉะนั้นปกติเดือนกุมภาจะมีไฟเยอะมากแล้วก็เริ่มส่งควันเข้าไปในเชียงใหม่ลำปางเนี่ยปีนี้ไม่มีเลยในขณะที่ทหารยังอยู่ แล้วพอทหารต้องย้ายออกเนี่ยไฟก็มาแล้วเพราะนั้นเรารู้ว่าจริงๆวิธีการแก้ปัญหาที่ดีที่สุดคืออย่าจุดไฟ และพยายามเข้าใจคนที่เขา ไปจุดไฟนะ ปีหน้าเราอาจจะทำมากกว่านี้อีกแต่ว่าเราทำเป็นงานวิจัยแล้วถ้าสำเร็จยังไงเนี่ย เราก็จะมาบอกรัฐบาลว่าบางทีมันอาจจะเป็นวิธีที่ดีนะคือเราสามารถเข้าหามือจุดไฟได้แล้วไปผูกมิตรกับเขาได้แก้ปัญหาในชีวิตเขาได้นะครับ สิ่งที่เราเรียนรู้อีกอย่างหนึ่งคือทุกอย่างเนี่ยเกิดเพราะความเหลื่อมล้ำนะ มันทำให้เขาลำบากในชีวิต ก็ด้วยเหตุนี้มันทำให้ บางทีเขาก็ต้องจุดไฟหาพืชหาของในป่าด้วยเงินนิดเดียว ซึ่งจริงแล้วเนี่ยกำลังของคนภายนอกถ้าอยากช่วยนะช่วยได้เยอะมากเลย เพียงแต่ว่าจะช่วยไงให้มันยั่งยืนคือช่วยแล้วให้มันได้ผลไม่ใช่ช่วยไปแล้วไฟก็ยังไหม้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันทำให้เราต้องกลับมาคิดนะมีคำหนึ่งที่เขาขอเรากลับมาบอกว่า เขาอยากเห็นชีวิตเขามีค่าเป็นคำที่ดีนะเพราะจริงๆแล้วเนี่ย มันกลับมาถามเราด้วยซ้ำว่าเราให้โอกาสเขาแค่ไหน คำตอบที่เรามาลองถามใจเราดูคือ เราไม่ได้ให้โอกาส พอที่ผ่านมา จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเรายอมเปิดใจนะสังคมมองดูว่า ทำไมเขาต้องจุดไฟแล้วก็จะช่วยเขาอย่างไรเนี่ยถ้าเราเปิดใจมากๆเนี่ยก็คือเราจะได้คำตอบมันเองคำตอบที่ผมได้ก็คือว่า ช่วยให้เขาเป็นนักอนุรักษ์ดีกว่าแล้วก็แทนที่เขาไปจุดไฟอ่ะเขาไปห้ามคนอื่นจุดไฟดีกว่าเราให้เขามีรายได้ที่ยั่งยืนอันนี้เป็นสิ่งที่เราพยายามทำอยู่นะครับ ถ้าเราเข้าหาคนจุดไฟเหล่านี้ได้เนี่ยไฟจะหยุดเลยแล้วก็ เราก็จะได้มีความสุขกับสิ่งที่เกิดขึ้นในป่าอะไรต่างๆนานาต่อไปนะ ผมคิดว่าทั้งประเทศมีคนจุดไฟจริงๆแค่ประมาณ1,000 คนเองผมเรียนรู้ว่าชาวบ้านส่วนใหญ่ที่เขาบอกว่าจุดไฟหาของป่าล่าสัตว์อ่ะไม่ใช่ทุกคนทำหรอกน้อยคนมากแล้วก็เป็นคนที่ ต้องมีความต้องการความช่วยเหลือผมใช้คำพูดนี้แล้วกัน แล้วผมคิดว่าเราก็ควรจะช่วยเขาด้วย เราควรจะหันกลับมาแล้วก็ปรองดองกันแล้วก็ลองดูซิว่าฉันลืมทำอะไรให้เธอหรือเปล่าเนี่ยเป็นคำถามหนึ่งแล้วที่เขาขอเราทำได้ไหมถ้าเราทำได้เนี่ยปัญหาก็จะทุเลาไปเยอะเลยนะครับ อันนี้ในเรื่องของไฟนะ ปีนี้ที่ผ่านมาเราขยายโจทย์ของเราจากเรื่องไฟป่าเนี่ยจากความแห้งแล้งของป่าเนี่ยเราค้นพบว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับน้ำก็คือการบริหารจัดการน้ำว่ามีน้ำน้อยเกินไปเกิดความแห้งแล้งหรือว่ามีน้ำมากเกินไปเกิดเป็นน้ำหลากโคลนถล่มเนี่ยเราค้นพบว่าไฟป่ามันแค่เสี้ยวเดียวของเรื่องการบริหารจัดการน้ำเป็นเรื่องเดียวกัน เราก็เลยมองกลับไปว่าจริงๆมีอะไรที่เป็นวิบัติภัยในอนาคตอีกมันก็ตอบออกมาว่าก็มีเรื่องโลกร้อนนี่แหละเป็นโจทย์ใหญ่ที่สุดแล้ว อันนี้ก็อาจจะตรงกับคำสอนของรัชกาลที่9เลยนะบอกว่า จะมีบางอย่างที่อาจจะเป็นมหาวิบัติเกิดขึ้น ซึ่งอันเนี้ยเราเริ่มตอบไปว่าสิ่งนี้เรียกว่าโลกร้อนแล้วแล้วก็ท่านก็ทรงสอนคนไทยเตรียมตัวให้พร้อมด้วยศาสตร์พระราชา สารพัดเลย5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยแม้คนรุ่นผมจะไม่ได้ถวายงานโดยตรงนะไม่เคยสัมผัสท่านในการทำงานนะ แต่เราก็เริ่มเข้าไปในป่าแล้วก็เริ่มเรียนรู้หลายอย่างเรียนรู้ชาวบ้านเรียนรู้ชีวิตเรียนอะไรอย่างเงี้ยแล้วสิ่งที่ได้กลับมาก็คือว่า จริงๆคำตอบในการแก้ปัญหาทั้งหมดน่ะท่านทรงให้ไว้หมดแล้วเหลือแต่ว่าเราไม่ได้ตีความให้เราเข้าใจเอง แต่ถ้าเราไปอยู่กับปัญหาสักหลายๆปีแล้วลองคิดให้มันตกอ่ะคำตอบมีหมดแล้วนะครับ คำตอบหนึ่งที่ดีมากเลยนะคือน้ำคือชีวิตอันเนี้ย เราได้ยินคำนี้ทะลุหูเลยนะตั้งแต่เด็กเลยนะแต่ไม่เคยเข้าใจอย่างถ่องแท้มันคืออะไรอย่างที่บอกเนี่ย5 ปีเนี่ยผมเริ่มเข้าใจแล้วคำนี้หมายความว่าอะไร อย่างปลูกป่า3อย่างประโยชน์4อย่างเนี่ยก็เริ่ม เข้าใจอย่างถ่องแท้เลยนะมันคืออะไรนะครับ อีกอันก็คือ อย่ารังแกตอแยป่า อันนี้คือการปล่อยให้ป่าเขาอยู่ของเขาเดี๋ยวเขาซ่อมตัวเขาเองได้ เราหันกลับไปมองเราเผามันทุกปีเลยเนี่ยคือการรังแกป่าอย่างรุนแรงจริงๆแล้วอ่ะแค่ลดไฟไม่ยุ่งเขานะเดี๋ยวเขากลับมาดีเองเนี่ยอันนี้เป็นอันหนึ่งละที่เราเริ่มรู้สึกนะ แล้วก็ในศาสตร์อื่นๆที่สำคัญมากคือปรัชญาในชีวิตนะว่า ทำไมท่านทรง พระราชนิพนธ์พระมหาชนกให้อันนี้ก็เป็นคำถามตัวเองนะคำตอบก็คือว่า เวลาแก้ปัญหามันต้องอาศัยความมุ่งมั่นอดทนมากเลยมันจะมีคนค่อนแคะไปตลอดทางเลย ทำไงให้เราไม่หมดกำลังใจให้เรามีกำลังใจที่จะว่ายน้ำต่อไปเนี่ยอันนี้เป็นจุดสำคัญก็ ผมว่าศาสตร์ที่ให้ไว้อะแก้ปัญหาได้หมดแล้วเราพร้อมเตรียมคนไทยให้พร้อมสำหรับ มหาวิบัติแล้วนะ ในแง่โลกร้อนก็คงคล้ายกันเราคงเริ่มจากการให้ข้อมูลที่เริ่มถูกต้องอะนะแล้วก็ให้สังคมเกิดความเข้าใจกับมัน แล้วก็ยิ่งคนตระหนักมากขึ้นสนใจมากขึ้นปัญหาต่างๆก็จะได้ลงมือแก้ด้วยกันครับ คำตอบอีกอันที่ได้ในชีวิตใน5ปีนะก็คือ ใครควรจะเป็นคนเดินตามรอยพระบาท ไปหาคำตอบนี้อยู่นานว่าจะเป็นใครนอคำตอบที่ดีที่สุดก็คือภาคประชาสังคมก็คือประชาชน แล้วก็ต้องเป็นประชาชนที่มีความรู้พอสมควร มีความสามัคคีกัน แล้วก็มุ่งมั่นที่จะแก้ปัญหาเอาตัวรอดด้วยกัน นะแล้วก็พยายามยึดคุณธรรมจริยธรรมต่างๆไว้เรื่องนี้แหละผมว่าประเทศไทยก็จะแก้ปัญหาที่จะเป็นมหาวิบัติอันนี้ได้ต่อไป ผมว่าปัญหาประเทศไทยส่วนใหญ่คือความเพิกเฉยของทุกคนอะ ของคนที่เดือดร้อนก็ยังเพิกเฉย หรือคนที่ก่อปัญหาก็ยังเพิกเฉยก่ออยู่ได้อะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วเนี่ยถ้าทุกคนสนใจเนี่ย ปัญหามันก็จะเริ่มแก้ไขด้วยการไม่เพิกเฉยนะคนที่มีหน้าที่ก็แก้ คนที่มีหน้าที่ก็เฝ้าติดตามมันไปแล้ว มันก็จะไม่เกิดปัญหาเพราะว่าถ้าเกิดเราเห็นปัญหาแล้วก็บอกมันมีปัญหาอยู่แล้วทุกคนก็จะเดือดร้อนอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นการที่ทุกคนไม่เพิกเฉยเนี่ยปัญหามันก็ค่อยๆแก้ตัวมันเองแล้วเป็นเรื่องที่ใหญ่นะ เรามีเรื่องอีกเยอะแยะนะในเรื่องของโลกร้อนน่ะนี่เป็นเหตุว่าทำไมเราเริ่มทำ รายการปันปัญญาขึ้นมานะเพราะว่าเราจะได้ค่อยๆให้ความรู้แก่ประชาชนแต่อาจจะเป็นตอนนี้อาจจะเป็นความรู้ที่ยากไปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่อีกหน่อยเราพยายามทำให้มันเข้าใจง่ายขึ้นฝ่าฝุ่นก็มีคนติดตามอยู่ประมาณ 54,000 คนแล้วนะครับแล้วก็เราก็เป็นเพจคุณภาพเนอะ ลูกเพจเราเขาก็แอบบอกว่าเขาก็ได้ข้อมูลเยอะมากขอบคุณจริงๆนะครับแล้วก็อยากให้คนทำข้อมูลแบบนี้ให้กับสังคมเยอะๆนะครับเราก็พยายามเปลี่ยนฝ่าฝุ่นมา ให้ความรู้เรื่องโลกร้อนมากขึ้นมากขึ้นแล้วนะ คู่ไปกับไฟป่าคู่ไปกับบรรยากาศคู่ไปกับอุตุนิยมวิทยาคู่ไปกับสภาพฝุ่นนะครับแต่ว่าเราคิดว่าเรามีข้อมูลเยอะขึ้นเยอะขึ้นแล้ว ก็เมืองไทยต้องบอกว่า เรามีความเขียวเยอะนะถ้ามองจริงๆแล้วเนี่ยเรา ข้อมูลจาก NASA สุดท้ายที่เราเห็นก็คือเราค่อนข้างจะเป็น นิวโตรเรื่องคาร์บอนแล้วนะแต่เขามองจากอวกาศนะครับ เราก็เชื่อว่าเป็นอย่างนั้นนะ แต่กลับกลายว่าถ้ามองในแง่ของความทุกข์เราเป็นประเทศอันดับ4ของโลก ที่จะต้องทนทุกข์ทรมานกับสภาพโลกร้อน คนอื่นเขาอาจจะผลิตเยอะก็จริงแต่เขาไม่ทรมาน เราไม่ได้ผลิต CO2 อะไรเท่าไหร่เลยนะเราเก็บกักอะไรได้เกือบหมดเกือบจะเป็นศูนย์แล้วแต่ว่าเราจะเป็นคนที่ทรมานที่สุด แล้วสิ่งที่จะทำให้เราทนทุกข์ที่สุดก็คือสภาพฝนเหวี่ยง น้ำจะน้อยจะแล้งแล้วก็ถ้าฝนตกมาก็ท่วมแหลกเลยมีโคลนถล่มตามมาอย่างเงี้ย เราต้องอยู่กับปัญหานี้ให้ได้ เนี่ยเป็นน้ำคือชีวิต มันจะเป็นชีวิตอันทดหรือจะเป็นชีวิตที่มีความสุขเราก็ต้องอยู่กับมันให้ได้อะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องปรับตัว ชมรมก็ ค่อยๆเรียนรู้นะว่าจริงๆลูกค้าของเราที่ต้องมานั่งฟังเราคือใครเราก็เรียนรู้จากการทรงงานของในหลวงนะว่าบางครั้งก็คือถ้าปัญหายากๆเนี่ยให้ไปสอนที่เด็กเริ่มที่เด็กก็คือยอมใช้เวลาหนึ่งรุ่นหนึ่งของชีวิตเลยนะ คล้ายๆกับไม้แก่ดัดยากก็ไม่ต้องดัดแล้วไปดัดเด็กกันเถอะอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเราให้ความรู้เรื่องฝุ่นต่อเด็กนะเราพิมพ์ครั้งแรกประมาณ 7,000 ชุดแล้วก็ไม่ค่อยพอนะเราต้องค่อยๆหาเงินแล้วพิมพ์เพิ่มนะครับแต่ตอนนี้ถ้าไม่อยากได้กระดาษเป็นนิทานกระดาษนะเป็นหนังสือเป็นเล่มๆอ่ะเราก็ออนไลน์โหลดได้นะครับ ได้ในระดับหนึ่งแต่ว่าผมเข้าใจว่าเด็กๆกับครูเนี่ยสื่อที่ดีที่สุดคืออ่านให้เด็กฟังเพราะว่านิทานนี้เขียนสำหรับเด็กเด็กปฐมวัยเด็กอ่านไม่ได้เองเพราะฉะนั้นต้องมีครูหรือผู้ปกครองอ่านให้ฟัง นิทานก็เป็นสิ่งที่เราเรียนรู้นะว่าถ้ามีปัญหายากๆเนี่ย แก้กับสังคมยากๆเนี่ยบางทีก็ให้ไปเริ่มแก้จากเด็ก มันก็คือไม้แก่ดัดยากไม้อ่อนดัดง่ายแหละ เวลาดัดยากก็เลิกดัดเลยก็คือปล่อยคนรุ่นนั้นให้ไปตามทางของเขาแต่ว่าเริ่มสร้างเด็กขึ้นมาให้มี คุณค่าในชีวิตใหม่นะเพราะฉะนั้นเรื่องฝุ่นก็เป็นเรื่องหนึ่งที่เราลองลงไปในเด็กดูแล้วเป็นเด็กปฐมวัย ก็คือเป็นเด็กที่ยังอ่านหนังสือไม่ได้แหละแต่ว่าเรารู้ว่าความจำของเขาว่าจะ อะไรอะติดนานทนนานมากเลยเพราะฉะนั้นจะอยู่ในใจเขามาก ปีหน้าเราคิดว่า มีปัญหาสิ่งหนึ่งที่เราชมรม พยายามจะช่วยกันแก้ไขนะก็คือเรื่องของการศึกษา เราอาจจะทดลอง โมเดลบางอย่างก็คือสิ่งหนึ่งที่เราเริ่มคิดก็คือว่า ชุมชนกับโรงเรียนเนี่ยควรจะเป็นของที่อยู่คู่กัน เราตะหากที่แบบตอนนี้ไม่ค่อยได้สนใจโรงเรียนที่อยู่ข้างบ้านเรา จริงๆถ้ามองไปเขาต้องการความช่วยเหลือของเราเหมือนกันนะ แล้วก็เป็นสิ่งที่เราช่วยได้อย่างเยอะแยะเลยต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นเราอาจจะเริ่มเอา สิ่งที่เราพอจะรู้เนี่ยเข้าไปช่วยคุณครูกับเด็กๆแล้วในแง่ของการเสริมว่าถ้าเขาอยากเรียนรู้อะไรที่เป็นความรู้ที่อยู่ในอินเทอร์เน็ตอะไรต่างๆนานาเนี่ย จะทำได้อย่างไรนะครับ ผมว่าถ้าเราลองคุยกับโรงเรียนตอนนี้ปัญหาค่อนข้างลึกก็คือเด็กอ่านหนังสือไม่ออก ตรงนี้มันจะทำให้เราขวนขวายหาความรู้ไม่ได้ แต่ว่าเนี่ยถ้าเกิดหาทางช่วยกันแก้เนี่ยเด็กจะสามารถเรียนรู้ได้เองบนอินเทอร์เน็ต แล้วก็ต้องแยกแยะแจกแจงให้ได้ว่าความรู้นี่ควรจะเชื่อหรือไม่เชื่อด้วยอะไรต่างๆนะครับ ถ้าสิ่งที่ควรเชื่อต่างๆเนี่ยเราก็อาจจะเป็นคนที่แค่อำนวยการทำให้มันเกิดขึ้นนะครับอันนี้อาจจะลองดู แล้วก็อีกอันนึงผมคิดว่า เราก็ช่วยสร้างแรงบันดาลใจให้เด็กได้มากกว่าครูนะ อาจจะพาเด็กไปดูชีวิตการเรียนวิธีต่างๆในมหาลัยนิดนึงนะครับ แล้วก็ในฐานะการเป็นนักเรียน ของชมรมนี้นะครับ หน้าที่เราที่ฝังอยู่ก็คือพยายามรักษาศาสตร์พระราชาไว้ อย่าให้สูญหายไป เราคงค่อยๆสอดแทรกเข้าไปนิดนึงนะ แต่อาจจะไม่ใช่ใช้เป็นแกนนำแต่ว่าเอาวิทยาศาสตร์สอนเด็กนะครับ แล้วก็พยายามสร้างความเชื่อมโยงให้เห็นว่าในประเทศไทยความรู้พวกนี้เอาไปใช้อะไรได้ นะ ประเทศเราก็เป็นประเทศเขียวๆ มีน้ำ มีเกษตรกร มีอาหารมากมายเลย แล้วก็แต่ว่าเรายังดูแลสิ่งแวดล้อมไม่ค่อยพอ ก็ขอให้เป็นปีใหม่ 2568 นะครับ ที่ เริ่มต้นเปิดมาก็มีฝุ่นน้อยๆนะ มีไฟป่าน้อยๆนะ ทุกคนจะได้มีอากาศที่มีความสุขหายใจไป 5 เดือนนะครับ ขอให้มีการเสียชีวิตอะไรจากอาสาสมัครน้อยๆ ที่เราเริ่มประกันไว้นะครับ เราไม่อยากเห็นใครบาดเจ็บเลย นะ เราไม่อยากเห็นใครเสียชีวิตมากๆเลย แล้วก็มันเป็นจุดนิมิตหมายใหม่แล้วที่ประชาชนกับราชการนะทำงานด้วยกันอย่างคล้องจองนะ เราไม่ว่ากัน เราหันหน้าเข้ามาหากันแล้วก็ช่วยกันนะครับ แล้วก็สิ่งนี้ผมว่าถ้าเกิดขึ้นสูงขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ย ขอให้ทุกคนก็ ขยันขันแข็งในชีวิตนะ มีชีวิตอย่างพอเพียง แล้วก็ไม่สุรุ่ยสุร่าย ขอให้ทุกคนมองนอกจากมองครอบครัวตัวเอง มองกระเป๋าตังค์ตัวเองแล้วมองสิ่งแวดล้อมด้วยนะ มองสังคมไว้ด้วยว่าเราต้องช่วย สิ่งแวดล้อมและสังคมยังไง เพิ่มจากกระเป๋าตังค์เรานะครับ
ปัญหาสิ่งแวดล้อมไม่ใช่เรื่องของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ การสร้างความตระหนักรู้ถึงปัญหานี้ให้กับเด็กและเยาวชนคนรุ่นใหม่ ให้มีส่วนร่วมดูแลรักษา และเห็นคุณค่าของทรัพยากรธรรมชาติ สิ่งแวดล้อม จึงเป็นอีกหนึ่งวิธีการสำคัญที่จะสร้างความภาคภูมิใจ ปลูกจิตสำนึกการมีส่วนร่วมดูแลสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน และเป็นหนึ่งในความมุ่งมั่นที่ทางชมรมผู้รับพระราชทานทุน มูลนิธิอนันทมหิดล ตั้งใจจะดำเนินการอย่างต่อเนื่อง ทางรายการก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ และทั้งหมดนี้ก็คือความสำเร็จอันเนื่องมาจากหนึ่งในพระราชดำริเพื่อพัฒนาคน มูลนิธิอนันทมหิดล วันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะ ลาไปก่อน พบกันได้ใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ